อาดก็ไม่สะอาด
มาช่วยหรือมาป่วนนี่ เด็กน้อยมาล้างรถซอย
พี่แม็กดูนี่นะ
อะไรอะ เออ เฮ็ดไป เดี๋ยวก็เปียกเจ้าของบัดนี้
มันสกปรก
ล้าง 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 ที่จะไปกรุงเทพฯ เออ นั่นละ เออ
น้องเป็นโคโยตี้
พี่ตี้ล้างรถเหรอ ฮะ พี่ตี้ล้างรถเหรอ เออ เอา ถูแล้วก็ไปถูอีกบัดนี้ แล้วบ่น้อมื้อนี้เนาะ พุ้นนะ ถูแล้วก็ไปถูอีกบัดนี้ บ่แล้วง่ายดอก มาช่วยหรือมาป่วนนี่ เบิ่ง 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 เฮาถูเบิดแล้วนะ แต่บ่ถูอีก
ถูไม่สะอาด พี่แม็กถูไม่สะอาดเลย
โอ้ย ตายแล้ว เอา ขัด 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 เอา บ่แล้วง่ายดอกมื้อนี้
อย่าไปเหยียบขี้นะแม่ เหม็นก็เหม็น ล้างบ่สะอาด
แม่นแล้ว เขาถูแล้วแล้วนะ เจ้าของมาถูใหม่ ไป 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 มันสิบ่แล้ว โอ้ ตายแล้ว
สะอาดก็ไม่สะอาด
มาช่วยหรือมาป่วนนี่ เด็กน้อยมาล้างรถซอย
พี่แม็กดูนี่นะ
อะไรอะ เออ เฮ็ดไป เดี๋ยวก็เปียกเจ้าของบัดนี้
มันสกปรก
ล้าง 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 ที่จะไปกรุงเทพฯ เออ นั่นละ เออ
น้องเป็นโคโยตี้
พี่ตี้ล้างรถเหรอ ฮะ พี่ตี้ล้างรถเหรอ เออ เอา ถูแล้วก็ไปถูอีกบัดนี้ แล้วบ่น้อมื้อนี้เนาะ พุ้นนะ ถูแล้วก็ไปถูอีกบัดนี้ บ่แล้วง่ายดอก มาช่วยหรือมาป่วนนี่ เบิ่ง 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 เขาถูเบิดแล้วนะ แต่บ่ถูอีก
ไม่สะอาดเลย
โอ้ย ตายแล้ว เอา ขัด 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 เอา บ่แล้วง่ายดอกมื้อนี้
จะไปเหยียบขี้นะแม่ เหม็นก็เหม็น ดำก็สะอาด
แม่นแล้ว เขาถูแล้วนะ เจ้าของมาถูใหม่ ไป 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 มันสิบ่แล้ว โอ้ ตายแล้ว